แห่ซื้อทุเรียนแกะแบ่งพูขาย 5 บาท 10 บาทก็ซื้อกินได้ ขายดีจนแกะไม่ทัน แห่ซื้อทุเรียน แกะแบ่งพูขาย 5 บาท 10 บาท ก็ซื้อกินได้ เจ้าของเผยขายดีจนแกะไม่ทัน ร้านทุเรียนโคราชไอเดียเยี่ยม แถมใจดีให้คนท้องกินฟรีอีกด้วยกำลังถูกพูดถึงอย่างมากสำหรับการขายทุเรียนรูปแบบใหม่ โดยการแกะแบ่งพูขายพูละ 5 บาท 10 บาท ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบการกินทุเรียน สามารถเลือกซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง โดยเจ้าของทุเรียนร้านหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่ามีลูกค้าจำนวนมาก แห่มาอุดหนุนทุเรียนที่แกะแบ่งขายที่ร้าน โดยเขียนข้อความบรรยายระบุว่า แกะไม่ทันครับ ขออภัยด้วย โทรถามก่อนได้นะครับ ทุเรียนร้านหมีอุดมทรัพย์ ทั้งนี้ร้านดังกล่าวยังให้คนท้องได้กินฟรีอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด